ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck อ่า Kashtira Tearlaments นะครับ ที่ผมกะจะให้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการโชว์อ่า replay การเล่นที่เก็บเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เปิดให้ดูนะครับผมมีมาประมาณ สี่ห้า คลิปนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวยังไงก็ลองดูในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีเล่นเบอร์บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็นอนน้อยนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเกมแรกนะครับ สู้กับ deck ฟูวันเดลิสนะครับผม เปิดมาก็จะเป็นโดน Dimension Shifter ไปก่อนนะครับ แล้วก็เขาก็เล่นถัดมาแต่เหมือนเขาก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็หมอบผ่านไปนะครับ ส่วนเข้า turn ผมก็มี Instant Fusion ก็กดไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ search ตัวผู้ชายนะครับผม Reno Heart ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำ combo ต่อนะครับผมในการฟิวชั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยง chain หนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็ติดเทคในหลุมนะครับฟิวชั่นต่อเนื่อง แล้วก็ search มอนนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะฟิวชั่นไม่ได้เพราะติดเนโควัลเล่อยู่ก็เลยตีแล้วก็ทำเป็นซุดเลยครับ ส่วนนี้ อ่า อันนี้เขาก็แพ้ไปนะครับผม ก็จะไปเกมสองนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกมสองนะครับ ก็เขาขอเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เล่นนกมานะครับผมลำปกติเลย ก็ลงเป็น เอ็ม เป็นนะครับ แล้วก็ chain หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ลงรูปปั้นลมไว้ปิดท้ายนะครับ แล้วก็หมอบการ์ดสามใบ อันนี้ผมก็เปิดด้วย Every Match ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เคลียร์ของนะครับ ให้เหลือใบที่เล่นได้นะครับปา Shifter มาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าก็เล่นเป็น Kashtira ไปแทนนะครับ ไม่ลงพวก Tearlaments เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ผมยืนบอร์ดด้วยเฟนเลียกับยูนิคอร์นเอาไว้นะฮะหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบแล้วก็ end phase นะครับ ก็รอให้เขาลงมาเรื่อยๆครับผมก็มีความคิดว่าจะ move เอ็ม เป็นเขาทิ้งนะฮะ เพราะว่าในความคิดแรกคิดว่าเขาใส่มาใบเดียว แต่เขาใส่มาสองใบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบทำ damage หรือว่าตีมอนผมตายได้ยากนะ พวก deck นกเนี่ยมันพลังมันจะน้อยนะฮะ ต้องลงตัวใหญ่ให้ได้อย่างเดียวเลยนะฮะ ก็อันนี้ก็ search นะครับผมได้ของฟรีมาอีกหนึ่งใบนะครับ เพราะว่าเฟนเลียยังรอดนะฮะ แล้วเขาก็ยังลงแต่ตอนนี้ผมเล่นผิดนะครับผมไปชี้เอ็มเพนนะจริงๆไม่ควรนะฮะเพราะว่าถ้าไอ้นกกระยางเนี่ยมันใช้เอฟเฟกต์แล้วก็ move สำเร็จเนี่ยมันสามารถ move ตัว เอ็ม เพนที่ชี้อยู่ครับได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะไม่ได้ move นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะตรงนี้เขาก็เล่นมาเก็บไป ผมก็ยังเล่นได้นะฮะก็ใช้ยูนิคอร์น search ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะเล่น อ่าตัว Tearlaments เข้าไปด้วยนะตรงนี้ของก็ค่อนข้างครบเลยนะฮะ เขาไม่มีถลับขัดเลยนะฮะช่วงนี้ก็จะเล่นไปเลย เป็นเกมสวนที่ทำได้ดีทีเดียวนะฮะเขาก็กดยอมแพ้ไปนะฮะ แล้วก็ ถัดไปนะฮะก็จะเป็น อ่า replay ที่สี่นะฮะ อันนี้ จำไม่ได้ว่าเจอกับอะไรนะฮะ แต่ว่าได้เริ่มก่อน <laughs> ก็ฟิวชั่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะ search สองดาวขึ้นมาทำ combo นะ เพราะว่ามือไม่ค่อยดีนะฮะ ต้องโม่คว้านเพื่อหาของมาเล่นต่อนะฮะ อืมก็ติดสอง chain นะฮะ ฟิวชั่นได้ดาโกเตเปเลียกับอ่าตัว Tearlaments ห้าดาว ผมก็หมอบการ์ดเพิ่มไปสองใบ อ๋อจำได้ครับ อันนี้เจอ mirror match นะฮะ เหมือนเขาก็เล่น deck เดียวกันนะ แต่ว่าเขาผสมทีม Exchange Spirit เข้าไปด้วยนะฮะ ก็ มีโม่ครับผม แล้วก็โม่ให้ผมด้วยนะฮะ ผมก็ติดเหมือนกัน แล้วเขาก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ย เคลโดเก็บหลุมนะครับเพื่อไม่ให้ผมฟิวชั่น ผมก็ทำแบบเดียวกันเลยนะฮะ move ออกเหมือนกัน แล้วก็เก็บหลุมให้เขาฟิวเขาก็ฟิวไม่ได้นะ แล้วเขาก็พยายามเล่นที่จะฟิวอันนี้ ผมก็ให้เขาฟิวชั่นต่อไปนะ เพราะว่าผมมี ดาโก้เตเปเลียอยู่ แล้วก็มีกับดักหมอบหลังอีกสองใบนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเพียงพอนะฮะ ให้เขาเล่นแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นต่อ แต่อันนี้ผมพลาดนะฮะ ผมลืมไปฮะว่าตัวนี้ผมใช้เอฟเฟกต์ไปแล้วแล้วผมโม่ไปอีก เพราะว่าอาจจะเบลอร์เพราะนอนน้อยนะฮะ อืม ก็อันนี้ก็ทำช้างมา แต่ว่าผมก็เปิด Infinite Impermanent Negate Effect ไป แล้วก็ Fusion นะครับ แล้วก็เล่นต่อนะครับผม ก็เคลียร์ของเขาได้นะครับ เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็ยอมแพ้ไปเลยนะฮะตรงนี้ ก็ replay ที่ห้านะฮะ อาจจะทำมาน้อยนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีเวลาไม่มากนะ ก็อาจจะ คาดหวังนะครับ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เป็นประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนนะ ก็ดูขั้นตอนการเล่นไปก่อน อันนี้ตัว Maxi นะฮะ ก็ไม่มีปัญหาครับ ผมก็ search กับดักมาหนึ่งใบ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของไอ้ยูนิคอร์นมูเบกตาคราวนี้ผมก็รู้แล้วว่าเขาเล่นอะไรนะฮะ ว่า อืม ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น deck trap มา ผมดู extra deck ของเขาแล้วเขาก็ เป็น extra deck ที่ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะ แล้วเขาก็หมอบห้า ก็ไม่มีอะไร เขาก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะระวังตัวนิดนึงครับ เพราะว่า อืม ยังไงดีล่ะครับ เขาบอกไว้ตั้งห้าใบอะผมว่ามันต้องมีใบที่แบบ เปิดแล้วผมอาจจะตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ทำตัวใหญ่มาเก็บของก่อน แล้วก็พยายามไล่ตีเลยครับ เพราะโดนแม็กซี่ด้วย เขาก็แคกดาวน์ยึดมอนผมไป แล้วก็เปิด โทเค็นแกะก็คงจะเป็นการลิงก์นะฮะ เท่าที่เดาได้ อืม โอ้แปะในโคเวเล่ด้วยนะ ไม่ให้ผมใช้เอฟเฟกต์ได้เลย อืมอันนี้ผมก็ move ใช้ ยูนิคอร์น move ตัวตัวใหญ่เข้าไปฮะแล้วแบบเหมือนเขาลืมเขาทำ Access Code มาแล้วแบบ เขาอะกลางในโคเวเล่ทำให้เขา move จากหลุมไม่ได้ครับแล้วก็พอกด Access Code อย่างเงี้ยคือ Access Code จะต้อง move ตัวเองนะฮะอืม แล้วเขาก็กดยอมไปเลยเพราะว่าเขาคงเลือกได้แต่ Access Code Talker ฮะ ส่วนผมตาหน้านะฮะถ้าโดนในโคเวเล่อยู่ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็จะเล่นด้วยคาชาทิล่าครับเพราะว่ามีเวทสเปรย์อยู่ แล้วก็ เดี๋ยวสเปรย์มาแล้วก็ค่อยๆไล่เคลียร์ไป แล้วก็พอเคลียร์ในคอเวเล่เสร็จก็จะเล่นเทอร์นาเมนต์ได้เองนะฮะไม่มีปัญหาเลย ก็อันนี้เป็น replay สุดท้ายนะฮะ รู้สึกจะเจอกับสกายสไตรเกอร์นะฮะเด็กสกายสไตรเกอร์ อืมอันนี้ผมก็ยังไม่ทำอะไรนะฮะ ก็ให้เขาเล่นปกติของเขาไปก่อนนะฮะ เพราะว่า Sky Striker ตอนนี้ มันมี Interrupt น้อยนะฮะ ต่อให้ Wither Uncle จะโปรดมา สามใบก็ตามนะฮะ ยังคงต้อง ใช้ Hand Trap เข้ามาช่วยครับ แต่ว่าตอนนี้ deck ใหม่ๆอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้โดนหยุดด้วยหนึ่งการ์ดนะครับ เขาสามารถเล่นต่อได้ครับ เราก็ลงไปเล่นนะครับตอนนี้ อืม อันนี้ก็เล่นต่อนะครับ แล้วก็พยายามโดดสแปมมอนมานะครับผมเพื่อจะโมให้ติดครับ ก็โมติดไปนะก็เล่นฟิวชั่นปกติไปเลย อันนี้ก็ search ผู้ชายเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็น combo ทำเกมนะครับ แล้วก็ตัด combo ก็ได้ฟิวชั่นต่อเนื่องนะครับ ก็พยายามทำ board monster fusion มา อันนี้ผมความคิดแรกก็คือกะจะเอาเขาตายเนี่ยเพราะเขาไม่ปา hand trap เลยครับผม แล้วก็ผมก็ยัดน้องเลของเขากลับ deck ด้วยเอฟเฟกของโมดูละนะครับแล้วก็ตี ทำ damage ฮะเขาก็ยอมแพ้ไปเลยนะเพราะว่า มันน่าจะ โอ ที เค ได้ฮะ turn นี้นะฮะ ก็ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ replay นะครับเบื้องต้นที่จะ นำมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผม ส่วนคลิปถัดไปก็อาจจะลองทำเป็น deck อื่น แล้วก็เดี๋ยวจะลองปรับปรุงนะครับในส่วนของช่องในการเพิ่ม sound ต่างๆเข้ามานะครับ แล้วก็อาจจะมี guest speaker ในอนาคตนะครับ เป็นเพื่อนของผมนะครับ ที่เราอาจจะได้ มีไปชวนเขามาเล่นด้วยกันนะฮะเป็น player ที่เก่งๆนะฮะ เพื่อที่จะแบบได้พัฒนาคอนเทนต์ตัวนี้นะครับผมต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าหลักๆก็ผมจะเล่นผ่านพวก Edo Pro หรืออ่า Ygopro สอง ก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าตัวเนี้ยมันจะเน้นไปในส่วนของทางการ์ดจริงนะครับ เพราะว่าจะใช้ ban list เดียวกันเลยกับของเรานะครับ ส่วน ตัว Master Duel หรือว่าอื่นๆก็ยังไม่มีความคิดนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาเป็นสปอนเซอร์ให้ เติมเพชรเข้าไปเล่นแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นโลโก้ให้นะฮะ เพราะว่าผมก็ยังไม่มีสปอนเซอร์เลย ถ้าหากว่า มาเป็นสปอนเซอร์ให้ก็อาจจะมีแนะนำได้นะครับผมยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ